ข้อหนึ่งนะครับ เราจะต้องรู้ค่าของตัวหมากแต่ละตัว มาดูกันเลยนะครับว่าค่าของตัวหมากแต่ละตัว มีค่ามีคะแนนเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากขุนนะครับ ขุนมีค่าสำคัญมากที่สุดนะครับ จึงให้ค่าเป็น infinity นะครับ ต่อมานะครับ เรือ มีค่า ห้า คะแนนนะครับ ม้านะครับ มีค่า สี่ คะแนน หรือ สามจุดห้า ก็ได้นะครับ ต่อมาโคนนะครับ มีค่า สาม คะแนน เม็ดนะครับ หรือเบี้ยหงายนะครับ มีค่า สอง คะแนนนะครับ เบี้ยคว่ำมีค่า หนึ่ง คะแนน การที่เราทราบว่าตัวหมากแต่ละตัวมีคะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้พี่ๆน้องๆนะครับ เวลาเล่น ก็จะเดินตัวหมากไปแลกหมากกับคู่ต่อสู้ ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ได้กำไรได้เปรียบนะครับ ไม่เสียเปรียบนะครับ ไม่ขาดทุนนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขุน Infinity นะครับ เรือ ห้า ม้า สี่ นะครับ หรือจะ สามจุดห้า ก็ได้นะครับ โคน สาม เม็ด สอง เบี้ยหงายก็ สอง นะครับ แล้วก็เบี้ยคว่ำ หนึ่ง นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ฝ่ายแดงนะครับนำม้านะครับฝ่ายแดงนำม้าซึ่งมี สี่ คะแนนนะครับ ไปกินแลกกับเรือ ซึ่งมี ห้า คะแนน ดำกินนะครับ แบบนี้นะครับ ฝ่ายแดงก็จะได้กำไรนะครับ มา หนึ่ง คะแนนนะครับ ก็คือ ห้าลบสี่ นะครับ ก็จะเหลือ หนึ่ง นะครับฝ่ายแดงก็จะได้กำไร หนึ่ง คะแนนนะครับ นี่คือหัวข้อแรกนะครับ เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากนะครับ คือการรู้เรื่องค่าของหมากแต่ละตัวนะครับ ข้อสองนะครับ หัวข้อพื้นที่กระดานหมากรุกนะครับ center นะครับ center คือพื้นที่ศูนย์กลางกระดานหมากรุกนะครับ ก็คือ สี่ตานี้นะครับ ก็คือตางอสี่นะครับ งอห้า จอสี่นะครับแล้วก็จอห้า นี่คือพื้นที่ center คือสี่เหลี่ยม center นะครับ ถ้าหากตัวหมากทุกตัวของเรานะครับ ได้เดินมาอยู่ใกล้พื้นที่สี่เหลี่ยม center นี้นะครับก็จะทำให้ตัวหมากของเรามีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างมากนะครับ ทำให้หมากของเรามีประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ สามารถที่จะเดินไปบุกคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับสามารถที่จะถอยหมากไปตั้งรับได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ รองลงมาจากสี่เหลี่ยม center นี้นะครับ ก็คือพื้นที่ สี่เหลี่ยมที่สองนะครับก็คือตั้งแต่คอควายสามนะครับ มาจนถึงคอควายหกนะครับชอชิงหก แล้วก็ชอชิงสามคือกรอบนี้นะครับสี่เหลี่ยมนี้เรียกว่า center รองนะครับ ถ้าหากตัวหมากของเราอยู่ในพื้นที่ center รองนะครับหรือว่า center หลักนะครับก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับ อย่างเรือก็จะมีทางเลือกในการเดินนะครับสิบสี่ทางเลือกนะครับส่วนม้าก็จะมีแปดทางเลือกโคนก็จะมีห้าทางเลือกนะครับ เม็ดก็จะมีสี่ทางเลือกนะครับ ส่วนพื้นที่ที่มีความสำคัญรองลงมานะครับก็คือสี่เหลี่ยมที่สามตั้งแต่ขอสอง นะครับถึงขอเจ็ดชอช้างสองถึงชอช้างเจ็ดสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ตัวหมากของเราก็จะมีประสิทธิภาพ นะครับลดลงไปนะครับยกตัวอย่างเช่น ม้าของสีแดงนะครับอยู่ที่ตาชอช้างสี่ ทางเลือกของม้าที่ชอช้างสี่นะครับก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับเหลือหกถ้าหากอยู่ที่กรอบ พื้นที่ด้านนอกนะครับหรืออยู่มุมกระดานสังเกตว่าม้านะครับมีทางเลือกเพียงแค่สองตาเท่านั้นนะครับผม นะครับนี่คือหัวข้อที่สองนะครับที่อยากให้พี่ๆน้องๆนำไปใช้ในการเล่นนะครับคือการเข้าใจพื้นที่กระดานหมากรุกนะครับเรื่อง center นะครับ หัวข้อที่สามนะครับคือเรื่องเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ มีความสำคัญมากเลยนะครับในเรื่องของเบี้ยนอกเบี้ยใน เบี้ยของหมากแดงนะครับอยู่ในพื้นที่ใกล้พื้นที่กลางกระดานส่วนเบี้ยของหมากดำนะครับ อยู่พื้นที่ด้านนอกนะครับเป็นเบี้ยคู่ริม นะครับ สังเกตว่าทั้งสองฝ่ายมีจำนวนเบี้ยเท่ากันเลยนะครับ แต่เบี้ยของฝ่ายแดงนะครับมีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าอยู่คุมพื้นที่กลางกระดานหรือพื้นที่ center นะครับ ส่วนเบี้ยของสีดำเป็นเบี้ยคู่ริมกระดานนะครับ ถ้านำไปหงายก็จะกลับมาใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับ นี่คือหมากดำเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับเบี้ยของหมากดำเรียกว่าเบี้ยนอกส่วนเบี้ยของหมากแดงนะครับเรียกว่าเบี้ยใน ถ้าหากพี่ๆน้องๆได้ยินคนพูดว่าเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับก็คือดังภาพนี้นะครับฝ่ายแดงมีเบี้ยอยู่ใกล้พื้นที่กลางกระดานนะครับเรียกว่าเบี้ยใน ส่วนฝ่ายดำมีเบี้ย อยู่ด้านข้างนะครับเรียกว่าเบี้ยนอกนะครับเพราะฉะนั้นหากพี่ๆน้องๆไปเล่นหมากรุกไทยนะครับขอให้รักษารูปเบี้ยให้อยู่ใกล้พื้นที่กลางกระดานนะครับผม และถ้าจะให้ดีให้เป็นเบี้ยคู่นะครับเบี้ยคู่กลางกระดานจะดีมากนะครับ อย่าเดินเป็นเบี้ยแตกนะครับเป็นเบี้ยซ้อนหรือเบี้ย ฟันหลอนะครับซึ่งจะ มีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับและเกิดเป็นจุดอ่อนนะครับผมนี่คือหลักข้อสามนะครับ หลักข้อสี่นะครับมีชื่อว่าการกินตัดเบี้ยนะครับ หมากแดงเดินหมากตัวแรกนะครับโคนคอควายสอง หมากดำนะครับ เดินโคนชอชิงเจ็ดนะครับ ต่อมานะครับ ฝ่ายแดงเดินเบี้ยชอช้างสี่ ฝ่ายดำนะครับเดินเบี้ยยอห้า นะครับสังเกตว่าหมากดำนำเบี้ยริมขึ้นไป นะครับจะกินตัดเบี้ยของฝ่ายแดงเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ และสังเกตว่าเรือของฝ่ายแดงนะครับที่ยอหนึ่งไม่มีตัวผูกนะครับ ต่อมานะครับ ฝ่ายแดงเดินม้ามาที่งอสองนะครับสมมุติว่าเดินพลาดนะครับ ฝ่ายดำสามารถกินตัดนะครับนี่คือวิธีกินตัดเบี้ยนะครับ คือหลักข้อที่สี่ที่ครูพงษ์ยึดถือนะครับการกินตัดเบี้ยนำเบี้ยนอกกินตัดในนะครับ พี่ๆน้องๆจะเห็นได้ว่าเบี้ยยอสามของฝ่ายแดงนะครับ จะขึ้นมากินเบี้ยของดำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรือที่ยอหนึ่งจะขาดทำให้ต้องใช้เบี้ยนะครับ จากฉอสามกินขึ้นมา แล้วฝ่ายดำนะครับก็จะเดินเบี้ยชอหกไปชอห้า ใช้เบี้ยยันไว้นะครับ จะเห็นว่าเบี้ยของฝ่ายแดงนะครับเป็นเบี้ยนอกเบี้ยของฝ่ายดำเป็นเบี้ยในแบบนี้ หมากสีดำนะครับใช้วิธีกินกินตัดเบี้ย และทำให้หมากฝ่ายแดงเสียเปรียบเบี้ยอยู่ข้างนอกนะครับเสียเปรียบเป็นเบี้ยนอกนะครับ ข้อห้านะครับเรียกว่าการทำแท่นนะครับมาดูว่าการทำแท่นเป็นอย่างไรนะครับ หมากแดงนะครับเดินโคนคอควายสองนะครับ หมากดำเดินเบี้ยคอหกไปคอห้านะครับ หมากแดงนะครับเดินม้างองูสอง หมากดำนะครับเดินเบี้ย งอหกไปงอห้า หมากแดงเดินเบี้ยขอสามมาขอสี่นะครับ หมากดำเดินม้านะครับไปที่คอควายหก หมากแดงเดินม้านะครับมาที่จอจานสอง หมากดำขึ้นโคนนะครับชอชิงเจ็ด หมากแดงนะครับเดินเบี้ยจอจานสี่นะครับ หมากดำทิ่มสูงนะครับ หมากแดงนะครับใช้วิธีกินตัดเบี้ย นะครับเพื่อทำแท่นนะครับคือแท่นที่คอควายสี่นะครับ หมากดำกินขึ้นไปนะครับ นะครับนี่คือการกินตัดเบี้ยเพื่อทำแท่นทำทางหมากนะครับ จะเห็นได้ว่า หมากแดงนะครับสามารถที่จะลำเลียงโคนนะครับแล้วมาตั้งแท่นนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับข้อที่ห้าคือการทำแท่นนะครับ หรือ แบบนี้ก็นำม้ามายืนแท่นนะครับ หรือจะเดินม้านะครับมาที่ขอไข่สาม จับกินเบี้ยของหมากดำก็ได้นะครับ นะครับก็จะมีการกินตัดเบี้ยนะครับแล้วก็เป็นการสร้างแท่นหมาก ด้วยนะครับผม นี่คือหลักข้อห้านะครับที่ครูพงษ์ยึดถือในการเล่นนะครับ หลักข้อที่หกมีชื่อว่าการพัฒนาตัวหมากนะครับ การพัฒนาตัวหมากนะครับก็คือการนำตัวหมาก ออกจากตำแหน่งเริ่มต้น ขึ้นมาอยู่ใกล้พื้นที่กลางกระดานนะครับ จะทำให้หมากมีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ ครูพงษ์จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
หมากแดงขึ้นโคนคอสองนะครับ หมากดำเดินเบี้ยกหกไปกห้า หมากแดงขึ้นม้างอสองนะครับ หมากดำนะครับเดินม้านะครับ ไปที่กหก หมากแดงเดินเบี้ยฉอสี่นะครับ หมากดำเดินเบี้ยกห้านะครับ หมากแดงขึ้นม้าเป็นม้าโยงขวานะครับ หมากดำขึ้นม้านะครับที่ยอหก หมากแดงขึ้นเม็ดฉอสองนะครับ หมากดำขึ้นโคนนะครับชอช้างเจ็ด หมากแดงเดินเบี้ยจอจานสี่นะครับ หมากดำขึ้นโคนขอไข่เจ็ด หมากแดงนะครับนำเม็ดขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาใกล้พื้นที่ center นะครับจอจานสาม หมากดำนะครับขึ้นเม็ดคอควายเจ็ด หมากแดงนะครับขึ้นโคนฉอสอง
จากตำแหน่งนี้นะครับ พี่ๆน้องๆลองสังเกตดูนะครับว่า หมากของฝ่ายแดงจะพัฒนาตัวหมากอยู่ใกล้พื้นที่กลางกระดานดีกว่าหมากฝ่ายดำนะครับ ฝ่ายดำนะครับเดินม้าอยู่ริมกระดานและมีโคนอยู่ด้านข้างนะครับ ทำให้หมากแต่ละตัวนะครับมีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งต่างจากหมากแดงมีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างมากนะครับ หัวข้อนี้นะครับในตำแหน่งที่ท่านเห็นอยู่นี้มีชื่อว่าจังหวะการเดินนะครับ
จังหวะการเดินเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับในการเล่นหมากรุกไทย ตัวหมากนะครับ มีจำนวนตัวหมากใกล้เคียงกันก็จริงนะครับแต่ถ้าฝ่ายไหน ที่มีตัวหมากยืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า ก็จะมีจังหวะการเดินที่ดีกว่าอีกฝ่ายนะครับ ตัวอย่างเช่นตำแหน่งนี้นะครับพี่ๆน้องๆจะเห็นได้ว่าหมากฝ่ายแดงนะครับ มีเรือสองลำผูกโยงกันไว้นะครับแล้วก็มีโคนมาถึงแถวที่หก นะครับถือว่ายืนอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีมากนะครับในขณะที่หมากของดำมีเบี้ยมากกว่าฝ่ายแดงสองตัวแต่ตัวหมากนะครับแยกกันอยู่นะครับขุนอยู่เดียวๆนะครับไม่ปลอดภัยโคนอยู่ด้านข้างนะครับมีเรือคอยผูกโคนนะครับเรือตัวนี้ก็มีภาระผูกโคนเบี้ยนะครับอยู่นอกพื้นที่กลางกระดานนะครับ แล้วก็มีเบี้ยซ้อนด้วยนะครับ ในตานี้ถ้าหากให้หมากแดงเป็นฝ่ายเดินก่อนหมากแดงก็สามารถจะรุกจนได้เลยนะครับด้วยการเดินโคนขึ้นมาตรงๆนะครับ หมากแดงก็จะชนะได้เลย ในตำแหน่งนี้นะครับเป็นตาของ ฝ่ายดำนะครับเดินก่อนฝ่ายดำจะต้องแก้ไขนะครับ หมากดำจึงนำเรือนะครับที่อยู่คอหกนะครับไปที่คอสองตีรุก ในตานี้นะครับ ขุนของฝ่ายแดงถ้าหากหนีนะครับจะถูกรุกล้อนะครับ ถ้าหากหนีลงข้างล่างนะครับจะถูกเรือของหมากดำตีรุกนะครับตีรุกตลอดรุกล้อ นะครับแบบนี้หมากจะเสมอกันนะครับ เพราะฉะนั้นในตานี้เมื่อหมากดำตีรุกนะครับ ฝ่ายแดงจะไม่หลบขุนนะครับนำเรือขึ้นมาปิดนะครับจะนำเรือจากงอหนึ่งขึ้นมาปิดพร้อมทั้งขู่รุกจนนะครับด้วยการเดินโคนรุกจน นะครับ และเรือที่ งอสองขู่ที่จะกินเรือคอควายสองของดำฟรีนะครับ ดังนั้นในตานี้นะครับ ฝ่ายดำจึงกินรุกตัดกำลังไปลำหนึ่งนะครับ ฝ่ายแดงถอยเรือลงไปกิน
ฝ่ายดำถอยโคนนะครับลงมาตั้งรับ ฝ่ายแดงหงายเบี้ยนะครับ จะเห็นว่าจังหวะการเดินฝ่ายแดงจะดีกว่า นะครับ ถ้าหากตานี้นะครับฝ่ายดำแก้ด้วยการเดินโคนไปแลกนะครับ ก็จะถูกโคนนะครับลงมาตรงๆรุกจนเลยนะครับฝ่ายแดงจะชนะทันที นะครับถ้าขยับขุนก็ถูกเรือมากินโคนรุกจนนะครับ ถ้าหากเดินเรือนะครับเพื่อลงมาช่วย นะครับ ก็จะถูกเบี้ยหงายตีรุกนะครับ ที่ฉอเจ็ดขุนต้องขยับนะครับก็จะถูกเรือ มากินโคนรุกจน นะครับนี่คือตัวอย่างของตำแหน่งหมาก ของฝ่ายแดงที่ดีกว่าทำให้มีจังหวะการเดิน ที่ได้เปรียบนะครับนี่คือหัวข้อที่เจ็ดนะครับคือเรื่องจังหวะการเดินนะครับ พี่ๆน้องๆลองนำเรื่องนี้ไปใช้ในการเล่นนะครับ จังหวะการเดินนะครับอย่าลืมนะครับผม คือเรื่อง ขุนปลอดภัยนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับจะสังเกตเห็นว่าการเล่นหมากรุกไทยนะครับ ขุนถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับก็จะได้เปรียบอีกฝ่ายเป็นอย่างมาก สังเกตขุนของทั้งสองฝ่ายนะครับขุนของฝ่ายแดงมีเม็ดคอยคุ้มครองนะครับ เรืออยู่ตรงนี้นะครับมีเม็ดคอยคุ้มครองขุน ไม่มีอะไรไปตีรุกขุนได้นะครับ ถือว่าขุนของฝ่ายแดงปลอดภัยเป็นอย่างมากในขณะที่ขุนของฝ่ายดำนะครับ อยู่เดียวๆนะครับที่ตาจอแปด พร้อมที่จะถูกรุกจนนะครับ ถ้าหากเดินขุนนะครับไปที่ฉอแปด ก็จะถูกเรือของหมากแดงนะครับลงมาให้โคนกินนะครับ ที่งอแปด ถ้าโคนกิน เรือก็จะลงมากินโคนรุกจนเลยนะครับ นะครับนี่คือขุนของฝ่ายดำอยู่ไม่ปลอดภัยนะครับ อยู่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ หัวข้อที่แปดนะครับก็คือเรื่องขุนปลอดภัยเพราะฉะนั้น ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับเวลาเล่นหมากรุกไทยนะครับเก็บขุนให้อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับผมอย่าอยู่เดี่ยวๆแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าขุนของฝ่ายดำมาอยู่ที่ตาขอไข่เจ็ด แบบนี้นะครับ ขุนของฝ่ายดำก็จะปลอดภัย นะครับเกมก็จะไม่แพ้นะครับ แต่ถ้าอยู่เดี่ยวๆนะครับอยู่ที่ตาจอแปดแบบนี้โอกาสที่จะแพ้ก็มีสูงนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีตัวอะไรช่วยขุนสีดำได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักข้อแปดที่ครูพงษ์ยึดถือในการเล่นนะครับก็คือเรื่องของ ขุนปลอดภัยนะครับ หัวข้อที่เก้านะครับ ที่ครูพงษ์ยึดถือในการเล่นหมากรุกไทยนะครับก็คือ จับตัวไหน จงเดินตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ พี่ๆน้องๆจะต้องฝึกคิดให้รอบคอบด้วยความใจเย็นนะครับ ฝึกคิด ก่อนที่จะนำมือไปจับตัวหมากเดินนะครับ อย่าเดินแบบไม่คิดนะครับ เมื่อจับตัวไหนแล้วท่านห้ามเปลี่ยนใจนะครับจะต้องเดินตัวนั้นฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ จับตัวไหนจงเดินตัวนั้นนะครับ หลักข้อที่สิบนะครับ อย่าใช้นิ้วจิ้มกระดานนะครับ เวลาเราเล่นหมากรุกนะครับ ให้ ใช้เพียงสายตานะครับในการมองกระดานแล้วก็ขบคิดอย่างรอบคอบนะครับ อย่าใช้นิ้วนะครับชี้ไปบนกระดานว่าจะเดินไปตาไหนนะครับ ซึ่งในกติกาของหมากรุกไทยนะครับจะทำไม่ได้นะครับกรรมการจะเดินมา เตือนได้นะครับผมเพราะฉะนั้น ฝึกนำมือออกห่างจากกระดานนะครับแล้วก็ ใช้สมองของเราในการคิดให้รอบคอบนะครับ อย่าใช้นิ้วจิ้มกระดานนะครับ ฝึกตนเองให้เกิดเป็นนิสัยนะครับผม ข้อสิบเอ็ดนะครับ มีน้ำใจนักกีฬานะครับข้อสิบเอ็ด คือเราเล่นกีฬาหมากรุกนะครับ เราจะต้อง ห้ามโกงนะครับมีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับมีน้ำใจนักกีฬานะครับ อย่าเดินผิดกติกานะครับหรือ เดินทีเผลอนะครับโดยที่คิดว่ากรรมการมองไม่เห็นหรือคู่ต่อสู้มองไม่เห็นนะครับ อย่าแกล้งทำเป็นนั่งคิดโดยที่คู่ต่อสู้ลืมกดเวลานะครับ แล้วก็ถ่วงเวลาไว้นะครับ เราจะต้องฝึกตนเองให้มีน้ำใจนักกีฬานะครับผม นี่คือข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ ที่ครูพงษ์ยึดถือในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ คือเรื่องหัดตัวเองให้มีความรอบคอบนะครับ ในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ เป็นข้อที่สิบสอง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับ ฝึกตนเองให้มีความรอบคอบอยู่เสมอนะครับ หลักในการฝึกให้มีความรอบคอบนะครับ พี่ๆน้องๆจะต้องฝึกคิดพิจารณาอย่างช้าๆ ใจเย็นๆนะครับ ไม่รีบร้อนนะครับ ค่อยๆดูหมากให้ทั่วกระดานนะครับ คิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเดินนะครับ ถ้าหากพี่ๆน้องๆมีความรอบคอบนะครับ ครูพงษ์เชื่อว่าพี่ๆน้องๆจะมีฝีมือในการเล่นที่ดีขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็มีพื้นฐานในการคิดในการอ่านหมากที่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูพงษ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ